โอเคครับผม ตอนนี้พามาชมบ้านเช่านะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะครับผม หลังนี้ดีนะฮะ เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ รถยนต์สามารถจอด ซ้อนคันนะครับ ข้างในบ้านนะฮะ ประมาณ สองสาม คันได้เลยนะครับผม หรือว่าจะจอดด้านนอกก็ได้นะครับ พื้นที่กว้างขวางนะฮะ นะครับ ส่วนตัวรอบบ้านในพื้นที่ยังเยอะอยู่นะฮะเนี่ย ยังมีพื้นที่รอบบ้านอยู่เยอะๆ สามารถปลูกผักได้นะครับ เลี้ยงสัตว์ได้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพามาดูรอบบ้านกันก่อนนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางนะฮะ ต้นไม้ได้ร่มเย็นดีนะครับผม นี่ข้างหลังก็ประมาณนี้นะฮะ มีแท้งน้ำขนาดใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในบ้านกันเลยครับ โอเค เฟอร์นิเจอร์นี้แถม เท่าที่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับผม ก็ปล่อยเช่าตามสภาพนะฮะ หลังนี้ถ้าสนใจขายก็ขายนะครับผม นี่ห้องโถงนะฮะ กว้างขวางมากเลยนะฮะ อืม เดี๋ยวเรามาดู ห้องครัวนะครับ เป็นครัวไทยนะครับผม ทำครัวได้นะฮะด้านนอก นี่ นะครับ ครัวไทย อันนี้ก็ประตูออกด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงฮะ นะ ห้องน้ำนะครับก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ทั้งสองห้องเนาะ จะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยครับผม นี่ อันนี้ก็ห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กนี่จะไม่มี ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวนะครับผม แล้วก็เอ นี่ แอร์สองตัวนะครับ ห้องนี้มีแอร์หรือเปล่าผมก็ลืมดู ห้องนอนเล็กมีแอร์หรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูอีกทีนึง อ๋อ ห้องนอนเล็กนี่ไม่มีแอร์นะฮะ ห้องโถงก็ไม่มีแอร์ครับผม แต่สามารถติดตั้งเองได้นะครับ นำมาติดตั้งได้ แอร์จะมีหนึ่งตัวนะครับ ก็คือห้องนอนใหญ่นี่เอง เตียงขนาดประมาณหกฟุตนะครับ อันนี้ก็ห้องน้ำครับผม นะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะฮะ rain shower ด้วยนะครับผม ตู้เสื้อผ้าใหญ่ครับผม ของก็ให้ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าไม่เอาชิ้นไหนก็เดี๋ยวเอาออกให้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ